สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องวินและจินฟาร์ม วันนี้ จะมาพูดเรื่อง แม่วัวสาวมีอาการเป็นสัดชัดเจน มีลักษณะเป็นอย่างไร ที่พร้อมจะผสมพันธุ์ มารับฟังรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับและอย่าลืมกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ วันนี้จะพามาชม แม่วัวสาวชาโลเล่นะครับ ที่เคยทำโปรแกรม เตรียมความพร้อมสำหรับการผสมพันธุ์ไว้นะครับ ใครที่อยากรู้ว่าโปรแกรมเตรียมความพร้อมการผสมพันธุ์นั้นทำยังไงนะครับให้ย้อนกลับไปดูก่อน ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมเคยอัพ เอาไว้แล้วนะครับว่าเตรียมต้องทำยังไงบ้างนะครับ วัวสาวตัวนี้เขา มีอาการเป็นสัดชัดเจนนะครับ เขาจะร้องแต่เช้ามืดเลยนะครับร้องไม่หยุด แล้วก็มีน้ำเมือกไหลนะครับ ซึ่งอาการวัวเป็นสัดนะสิ่งที่จะมีชัดเจนก็คือหนึ่งวัวจะต้อง มันจะร้องนะฮะ มันจะร้อง แล้วก็ อวัยวะเพศของเขาจะบวมนะครับ สิ่งที่จะเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำเมือกไหลนะฮะ ซึ่งวัวตัวนี้ก็มีน้ำเมือกไหลออกมาแล้วนะครับน้ำเมือกใสๆนะครับ ซึ่งวัวถ้าวัวเขาเป็นสัดชัดเจนแล้วเนี่ย ก็จะมีอาการบ่งบอกอย่างนี้นะฮะแต่มันก็จะมีลักษณะที่วัวเป็นสัดเงียบก็มีนะฮะ ก็คือมันจะไม่ร้องนะฮะ แต่ว่ามันก็จะ ปลีกออกมาจากกลุ่มของมันนะครับซึ่งตัวนี้มีอาการเป็นสัดตอนเช้าผมก็เลยลองพามาเคียง กับวัวตัวผู้นะฮะ ก็ลองดูว่าเขาจะเข้าหาไหมฮะพอเอาเข้ามาเขาก็จะเข้าหานะครับ เข้าหาตัวผู้ โดยที่ไม่เดินหนีนะฮะซึ่งวัวปกติบางตัวเราเข้ามาเขาก็เดินหนีก็เลยลองเอาออกมาผสมมาลองดูก่อนนะฮะ ซึ่งกะว่าจะใช้ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ในตอนแรกนะครับ ก็ลองผสม วัวตัวนี้ มันมีปัญหาอยู่นิดนึงฮะมันวัวตัวนี้ก็คือเป็นวัวที่ เป็นวัวหนุ่มที่ยังไม่เคย ผ่านการผสมพันธุ์กับตัวเมียมาก่อนเลยนะครับก็เลยทำให้ผสม ไม่ได้ก็พยายามอยู่หลายครั้งนะครับ ก็ได้ลองอยู่หลายครั้งแล้วนะครับมันก็ขึ้นไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากว่าเป็นวัวหนุ่มที่ยังไม่เคย ผ่านการผสมพันธุ์กับวัวตัวอื่นมาก่อนนะครับ อีกอย่างเนื่องจากว่าเขาตัวโตแล้วก็เขาก็ขึ้นยังก็เรียกว่า วัวยังขึ้นไม่เป็นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนกะว่าเดี๋ยวต้อง ตามหมอมาผสมเทียมนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะใช้ อะไรเป็นการผสมเทียมนะครับซึ่งวัวตัวนี้ลักษณะของเขาคือชัดเจนนะครับ ขนาดให้วัวตัวผู้ ขึ้นโคมแล้วเขาก็ยืนนิ่งนะครับเขาไม่วิ่งหนีถ้าเป็นวัวที่ ไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับเขาจะวิ่งออกเลยนะฮะ ลักษณะของเขาเนี่ยครับคือเขาจะหนีออกมาจากกลุ่ม วัวในฝูงเหมือนกันนะฮะคือเขาจะออกมาอยู่ตัวเดียวนะครับ นี่คือลักษณะของแม่วัวนะฮะที่พร้อมจะผสมพันธุ์ อย่างผมบอกครับเราเลี้ยงวัว ก่อนเรา จะผสมพันธุ์ก็ ถ้าอยากให้วัวเป็นสัดชัดเจนอย่างนี้นะฮะ ต้องดูแลแล้วก็ ทำโปรแกรมการ เตรียมความพร้อมนะครับอย่างผมบอกครับ โปรแกรมก็คือสามารถไปดูในข้างต้นนะครับในคลิปย้อนหลังได้เลยนะฮะนี่คืออวัยวะเพศของเขาจะเริ่มจะบวมเป่งนะฮะ ก็คือเป็นแม่วัวที่พร้อม ซึ่งแม่วัวชาโลเล่ตัวนี้ก็อายุประมาณ18 เดือนนะครับ ถือว่าก็คือถึงตามวัยของเขานะครับ วัยการเจริญพันธุ์นะครับ ซึ่งเหมาะผมเพราะผมปล่อยให้ผ่านรอบมาแล้วหนึ่งรอบแล้วก็นี่รอบเป็นรอบที่2นะครับที่เขาเป็นสัดผมก็เลยเตรียม เพื่อจะผสมนะครับเดี๋ยวรอบผสมเป็นตัวแล้วก็ในเมื่อผสมไม่สำเร็จก็ต้องเปลี่ยนแผนนะครับเดี๋ยวตามหมอมา ช่วยผสมเทียมเอานะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครั้งนะครับว่าจะผสมเทียมติดหรือไม่นะฮะ ฝากเพื่อนๆนะครับ อยากให้วัวสาวของเราเป็นสัดพร้อมที่จะผสมพันธุ์ ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับ อย่าลืมทำโปรแกรมบำรุงให้เขาด้วยนะครับ และพวกอาหารหญ้าอะไรก็ ให้เขากินให้สมบูรณ์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ